สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีของดีมาเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรอยเท้าหลวงพ่อคูณนะคะ แห่งวัดบ้านไร่นะคะอำเภอกุดพิมานนะคะ ด่านขุนทดนครราชสีมานะคะ นะคะ อันนี้เป็นรอยเท้าของหลวงพ่อเลยนะคะ อันนี้เท่าของเท่าของจริงเลยนะคะ อันนี้เท่าของจริงเลยนะคะ อันนี้คุณยายเช่ามากับมือเลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ นะคะ อันนี้คุณยายเช่ามากับมือเลยนะคะ แล้วก็เอ่ออันนี้แถมนะคะ อันนี้เป็นเอ่อเอ่อรูปนะคะ รูปหล่อนะ รูปหล่อหลวงพ่อคูณนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ อันนี้แถมให้นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้คุณยาย คุณยายให้เช่านะคะ ชุดนี้คุณยายให้เช่า หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจนะคะ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า หก แปด สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า หก แปด สี่ สี่ หนึ่ง นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ